วิ่ง กระโดด กระโดด ตีลังกา ยินดีต้อนรับสู่ Family Trainer
แม่ครับแม่ครับอยากได้จังเลย
พ่อก็อยากเล่นเหมือนกันละลูก กระโดด วิ่ง
ตีตัวตุ่นก็มีนะครับ
มีมินิเกมให้เล่นมากมาย เป็นเกมออกกำลังกายที่ใช้การเคลื่อนไหว เอ้ยเอ้ย แค่มีจอยคอนสายรัดขาก็เล่นได้แล้ว
เมื่อยขาอีกแล้วพ่อ
เมื่อยขาไม่ต้องเล่นนะพ่อเล่นเอง มีเกมให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวิ่งข้ามรั้ว กระโดดเชือก เซิร์ฟบอร์ด เซิร์ฟสเก็ต สามารถปรับแต่งกิจกรรมตามที่คุณต้องการ พร้อมทั้งดูสถิติของตัวเองในแต่ละวัน เล่นได้หลายคนชวนเพื่อนมาเล่นก็ได้ เล่นสนุกกันในครอบครัว เฮ้ย เฮ้ย
แม่ดูสิพ่อเก่งจังเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ชนะแล้วดีใจจังเลยเย้
เก่งมากเลยจ้ะที่รัก
ทุกชุดแถมที่รัดขาด้วยนะครับ พร้อมจำหน่ายวันที่ 3 กันยา 2021 ที่ร้านเกมคอนโซลรังสิต